โอ้โห คนเข้าแถวเหรอคะน่ะเข้างานอ่ะ อ่า Dream
เดี๋ยวนะ อันนี้มันไปไหนมันวะเนี่ย Dream Asia อย่าเพิ่งเดี๋ยวนะ อีห่ามึงต่อแถวนี้คืออะไรวะ
ฮะ
Oh my god อันนี้คือแถวที่เราจะเข้าอ่ะหนู เราไม่ใช่ วี ไอ พี อ่ะ
Unbelievable
แค่จะเข้า
Parking ต้อง turn left
นี่
ไม่ว่า
Welcome to the Dream โอเค Parking A Parking A เออ Parking A เออ Parking A ก็ได้อันนี้เข้าเลยนี่เข้าเลยอ๋อไม่ได้เหรอโฟเหรอเต็มแป๊บนึงไปเลี้ยวดิ ขึ้นไปข้างหน้าได้
For exit
อืมเข้าไหนวะซ้ายได้ไหม Dock B เออเนี่ยนี่นี่เป็น dock นี่นี่ dock B ซ้ายปิดอีกโอ้ยค่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยววนไปก่อน
Only five dollars plus tax, so it's not that bad. ถ้าเราอยู่สองสามชั่วโมงก็อาจจะเสียสิบบาทหรืออะไรเงี้ยไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่แพงไม่แย่
ไม่หรอกค่ะสี่
อืม
มื้อนี้มาเที่ยวห้างเด้อนี่นะห้างใหญ่อันดับสองของอเมริกาจ้า นี่หม่องถ่ายรูปนำเด้อจ้านี่นี่จะเห็นหม่องถ่ายรูปบ่คนหลายคักเด้อจ้ะห้างมาเที่ยวห้างแล้วเนี่ยนะกระเป๋าสวยมากเลยเห็นไหมข้างหลังโอ้โหสวยจริงๆเลย ถึงแล้วถึงหน้างานแล้วไปมาโอ้อากาศเย็นมากเลยอ่ะเออฮะ
หนาวไหม
หนาวอากาศเย็นมากเลย <laughs> เบิ่งเลยคนเยอะมากขนาดที่มาแค่ market เฉยๆนั่นเองนะป๊าดโตเยอะมากเลยจ้าเริ่มเข้างานแล้ว เริ่มเข้างานแล้วอืมเริ่มเข้างาน คนเยอะมากคนเยอะมาก โอ้มาเบิ้งนี่นะของขายเต็มเลยเห็นไหมเพียบเลยจ้ะ นี่โอ้ของขายเต็มเลย gift shop
ใช่ใช่เขาก็บอกแชร์รอยไป